สวัสดีจ้า สวัสดีปีใหม่จ้าช่องแม่เทียนกินแซบนัวด้วยจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้แม่เทียนก็มีข้าวปุ้นคือเก่าพี่น้องแต่มื้อนี้เป็น ข้าวปุ้นน้ำยาไก่เด้อพี่น้อง ของมักเนาะค่ะข้าวปุ้นน้ำยาไก่แบบข้นเข้มข้นเลยจ้า มามามาพี่น้อง เหมือนเดิมจ้าเหมือนเดิม แม่เทียนก็อวยพรขออวยพร ปีใหม่ให้เพื่อนๆทุกคนสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยเด้อพี่น้องสุขสมหวังในชีวิต ปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นเด้อจ้า มาเดี๋ยวมากินข้าวปุ้นนำแม่เทียนบัดนี้ ข้าวปุ้นน้ำยาป่าไก่พี่น้อง สูตรของแม่เทียน <laughs> แบบเข้มข้น แล้วก็มีผักถั่วค่ะแตงแล้วก็ต้นหอม พี่น้องน้ำยาแบบเข้มข้นแม่เทียนตำเนื้อมันลงไปอีกสูตรของแม่เทียนจ้ะ ป่าน้ำยาป่าไก่จ้ะ ตอนแรกว่าสิต้มไก่ก็เลยคิดฮอดข้าวปุ้น <laughs> น้ำลายแตกจ้า พี่น้องมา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  แซ่บนำกันคือเก่าล่ะ ปุ๊บ ของมักของแซ่บเนาะ ใส่กระชายเยอะๆพี่น้อง นี่ อ่ะ น้ำยาร้อนๆเลยจ้ะพี่น้องจ้ามามา แม่เทียนไปเข้าเวรมาจ้ะมื้อนี้ตอนแรกว่าสิต้มไก่ ก็ได้โอ้ยเห็นข้าวปุ้นคิดอยากอีกแล้ว <laughs> ก็ขอโทษขออภัยเพื่อนๆเด้อที่ คือเฮ็ดข้าวปุ้นดูแท้มันมักไหมพี่น้อง มื้อนี้น้ำยาไก่อย่าเปลี่ยนเนาะ น้ำยาป่าไก่จ้า ไก่ตัวหนึ่งนี่พี่น้อง เครื่องก็คือน้ำยาปกติเฮานี่ล่ะค่ะผัดใส่ แล้วก็ปรุงเครื่อง แซ่บน้องมามา อย่างแซ่บ ใช้มือจกนี่แหละ แตง รับเรื่อง กินผักก่อน เอาจ้ะมามา ปีใหม่แล้วแม่เทียนกะ เอามาแต่ผมลายก็เลยไปผมจักหน่อย <laughs> เกี่ยวกันบ่พี่น้อง แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย อันจริงข้าวปุ้นต้องกินน้ำยาฮ้อนด้วยจ้ะ มันจะอร่อย อยากเฮ็ดใหม่ๆหอมๆสุดยอดเลย ข้าวปุ้นมันเฮาก็บ่อึดบ่อยากเนาะพี่น้อง โลก็บ่แพงโอ้ย20 บาทนึง กินเข้าไป แซ่บคือเก่าจ้ะ พี่น้อง สดน้ำ มันกระแตงก็อร่อย มันหอม แม่เทียนตำเนื้อไก่ใส่นำค่ะ เดี๋ยวคนๆ อร่อย อร่อย หอมเครื่องพี่น้อง มันเครื่องหลาย ช่วงนี้5 โมงแลงนี่พี่น้องถ้าได้ค่ำคัก แต่แม่เทียนเข้าบ้านแล้วค่ะ ได้ยินเสียงรถขนดินค่ะ ตอนไก่อะ อร่อยอร่อยเผ็ดๆจักหน่อย อร่อยอร่อยตักน้ำเหมือนกัน เพื่อนๆบางคนเนาะเขาเจ้าเฮ็ดแป๊บเดียวเขาเจ้าก็ได้ ยอดซับบักหลายเนาะแม่เทียนบ่มีเฟซแม่พี่น้องแม่เทียนมีแต่ YouTube ก็เป็นค่อยไปเนาะจ้ะ มีช่วงหนึ่งแม่เทียนได้หยุดไปตั้งเดือน2 เดือนโทรศัพท์พังค่ะช่วงนั้น เลยช้าไป สุดยอด น้ำยาป่าไก่ หนึ่งตัว ซดน้ำ ฮ้อนๆใหม่ๆนี่พี่น้องเห็นใหม่ๆ จะอร่อยอ่ะ อยากกินเองก็ถืกปากเจ้าของ เสียงรถขนดินค่ะพี่น้อง อิ่มแล้วพี่น้อง อิ่มแล้ว อร่อยมาก ตอนไก่ แม่เทียนก็กราบขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาให้กำลังใจแม่เทียนนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณมากมายก่ายกองนะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดดิ่งปิ๊งปิ๊ง บ๊ายบายจ้า